พักชมทันข่าวเด่นในช่วงเวลา 12 นาฬิกาครับ โรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี โรงเรียนคุณภาพระดับประถมนำร่องโครงการบริหารจัดการและการใช้ทรัพยากรร่วมกันของโรงเรียนคุณภาพ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมนำร่องของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 โดยมีโครงการบริหารจัดการและใช้ทรัพยากรร่วมกันของโรงเรียนคุณภาพ มีรูปแบบ APAS ในการบริหารจัดการและผ่านกระบวนการ Think Move Flow ในการขับเคลื่อนแผนสู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรีเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมนำร่อง และในปีการศึกษา 2566 มีการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ในระดับประถมให้กับนักเรียนใน 2 หัวข้อ คือการยกระดับความสามารถด้านการศึกษาสเต็ม ซึ่งได้แก่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โดยจะทำโครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ระดับประถม ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์วีรพจน์ รัตนรัตน์ นักวิชาการอิสระและคณะเป็นวิทยากรจิตอาสาสอนให้กับนักเรียนในทุกวันพุธของสัปดาห์กำหนดจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกสำหรับนักเรียนของเครือข่าย ประกอบด้วยโรงเรียนวัดใหญ่อ่างทอง มีนักเรียนจำนวน 9 คน และโรงเรียนวัดทุ่งหญ้าคมบาง มีนักเรียนจำนวน 4 คน รวมทั้งสิ้น 13 คน และอีกหนึ่งช่วงสำหรับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรี ซึ่งเป็นชั่วโมงเรียนกิจกรรมชุมนุมจำนวนนักเรียนตามความสมัครใจของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 2-6 และการยกระดับภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย จัดทำโครงการยกระดับภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4 มีโรงเรียนเครือข่ายสมัครใจมาใช้ทรัพยากรร่วมกัน โดยมีการเรียนรวมจำนวน 3 แห่งได้แก่โรงเรียนวัดนาหนอง นักเรียนจำนวน 8 คน โรงเรียนวัดใหญ่อ่างทอง นักเรียนจำนวน 9 คน และโรงเรียนวัดทุ่งหญ้าคมบาง นักเรียนจำนวน 4 คน รวมทั้งสิ้น 21 คน ซึ่งกำหนดตารางเรียนภาษาอังกฤษทุกวันพุธของสัปดาห์วันละ 2 ชั่วโมง ในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกับครูชาวต่างชาติ และเรียนภาษาอังกฤษเบรนคาวของสพท.ซึ่งมีที่มาจากการทำข้อตกลงหรือ MOU ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ระหว่างเขตพื้นที่โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่ายเมื่อวันพุธที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นราชบุรีของเราได้ ผ่านทาง www.tbs.in.th และที่ Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สีท้องถิ่นราชบุรี TBS